สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุคนนะครับ ที่เห็นข้างหลังก็คือ น้องควายนะครับ ควายคอกควายนะครับ คอกควายอยู่ใต้เล้านี่เล้า เล้าหรือว่ายุ้งฉางเนาะภาษากลาง ก็คือเล้าเอาไว้เก็บข้าวเก็บเกี่ยวผลผลิต นี่ ใต้ล่างก็จะเป็น คอกควาย คอกควายภาษาอีสาน ควายก็คือควายควายก็คือควาย ก็คือกระบือ นี่ เลี้ยงไว้จักโตวะ เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งชัดๆ เลี้ยงไว้หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ด แปดโตพี่น้อง คุณ นอนอาบขี้อยู่คุณ นอนอาบขี้เย็นสบาย <laughs> กินเฟียง หญ้าก็มีเด้อ หญ้าสดๆก็มี ป้อนทั้งหญ้าป้อนทั้งเฟียง ทั้งหญ้าทั้งเฟียง ครับ นี่สต็อกเฟียงอยู่พี่ สต็อกเฟียง นี่ นี่แอ่งน้ำให้มันกินน้ำ